เราก็จะเอาหอม ประมาณ5 หัว
ค่ะ
เราจะใช้ไก่ประมาณโลนึงนะคะคนปีก
ครับ
แล้ว
ไก่ปีกบนนะคะ
ค่ะเราก็จะหั่นเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋า ขอถ้วยที่มีใส่หม้อก็ได้ค่ะหม้อ
เอาหม้อมาใส่เลยนะ
หรือเราจะผัดในหม้อเลยอะค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะเราใส่ไปในหม้อ
ค่ะ
อืม
แล้วก็กระเทียม
กระเทียม ครับ
ประมาณ5 กีบ
แล้ววันหนึ่งที่นิมทำซุปไก่เยอะแค่ไหนอะคะ
จ้ะหม้อเบอร์40อะค่ะ
โอ้โหเบอร์ใหญ่มาก
ขายหมดทุกวันเลยนะ
หมดค่ะ
โอ้โห
ถ้าเห็นหม้อข้าวหมกที่มีแล้วจะตกใจ
อันนี้คือ
อันนี้ขิงนะคะ
ขิง
ขิงนะหั่นสี่เหลี่ยมเหมือนกันเนาะ
จ้ะ เพื่อความสวยงาม
ค่ะ
จ้ะตอนนี้เราก็จะมาผัดเครื่อง
ครับ
จ้ะเดี๋ยวเราจะผัดกันที่เตา
เราใช้
จ้ะตอนนี้เราจะใช้เนยนะคะ
เนยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะเพลงเปิดไฟ
ใช้เนยผัด ใช้เนยเลย หน่อยประมาณ
ค่ะ
น้องเนยน้องเพลงคน
น้องเนยใส่เพลงให้หน่อยครับ
ไม่ใช่น้องเพลงใส่เนย
เนยเนย น้องเพลงคนเนยให้หน่อย จ้าตอนนี้เราจะมาคนผัดเครื่องกัน
ครับ
ค่ะ
ไฟแรงไปไหมครับ
ดี
อีกนิดนึงนะ
ลงนิด
ครับผม
ๆนี่เราหยิบก้านพลูอะค่ะ
โห หอมแล้วอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาก้านพลูลูกเพ้น
นี่เลยครับแกงเครื่องเทศของเราครับ
จ้ะ
ซุปไก่ก็ต้องใส่เครื่องเทศด้วย
ค่ะใส่สิคะจะได้หอม
ค่ะ
ใส่ประมาณ5 เม็ด 6 เม็ดก็ได้ค่ะ
5-6 เม็ดค่ะ
นี่เริ่มจากลูกเห็นเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ก้านพลู ประมาณ5 ก้าน
ครับ
5-6 ก้านนะคะ แล้วนี่คือพริกไทยดำนะคะ
ครับผมพริกไทยดำ
ค่ะ
จ้ะเราก็ใส่ไปด้วย
ครับ
จริงๆ
อีกมือหนึ่งเนาะ
จ้ะ ขอช้อนชาที่มีหน่อยนึง
ช้อนชานะ
อยู่ฟากนี้ค่ะ นี่ค่ะ
จ้ะ ใส่ไป ใส่พริกไทยป่นไว้
จะเอานะครับนี่
กะเอาอะค่ะนิดหน่อย
ครับ
พริกไทยป่นธรรมดาอีกนิดหน่อย
จ้ะ
ครับ
พอเริ่มหอมไหม
โอ้ ถ้าจะจามนี่ไม่ว่ากันนะ
พอเราผัดพอเดี๋ยวเราได้ที่แล้วเราก็จะเอาไก่เติมลงไป
ค่ะ
ไก่นี่เราใช้ประมาณโลนึง พี่ช่วย
หมดเลยหมดนี่เลยไหมครับ
หมดเลยค่ะ
กันเลย
เอาเลยนะครับ
จ้ะ
ผมเอียงให้
เยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ ใส่เกลือไปสักนิดนึงค่ะ
ครับ
เราจะไม่ใช้น้ำปลานะคะน้ำปลามันจะเหม็นคาว เราจะใช้เกลือ
เกลือก็เกือบหนึ่งช้อนชา
ได้ประมาณนั้นค่ะ
หนึ่งชาครับ
มันก็แล้วแต่ส่วนนะคะถ้าเราลงเยอะเราก็เพิ่มเข้าไป
ค่ะ นี่เหมือนน้ำตาจะไหลนะคะ
จ้ะตอนนี้
<laughs> ทางนั้นได้พันเต็มเต็ม
เพราะ ว่าหัวหอม
ค่ะตอนนี้เราก็ค่อยๆเติมน้ำไปทีละนิด
ค่ะคือเราผัดไก่ไปนิดนึงเท่านั้นเอง
ใช่
ไม่ต้องให้สุก
จ้ะ
เราค่อยเติมน้ำ
ปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
จ้ะ ไปเลยเดี๋ยวพอเราเดือดแล้วเราพอมัน ไก่น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเอาน้ำเติมไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นฟองเราก็ต้องช้อนขึ้น
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวเราลองแกนิดนึง
ก็เร่งไฟนิด
อ่า
ค่ะเร่งไฟ
ครับ
นึง
นิดนึงให้ไก่เดือด
ค่ะ
แต่เมื่อกี้แม่นินต้องใส่อบเชยไปอีกนิดนะ
ใส่เลยเหรอคะ
ค่ะใส่ไปเลยนิดนึงน้องเพลง
พอเรามันอาจจะเป็นพร้อมกับ
พี่นิน
อ่า
ไก่เดือด
หน่อยสิ
อ่า
พอดีหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวพอไก่เดือดมันจะได้ออกมากลิ่นหอม
ค่ะ
แรงหมดครับ
แรงหมดค่ะ
แต่กล้ามแรงหมด
ตอนนี้
ใส่เลยนะคะ
พอไหมครับ
ใส่เปลือกอบเชย
อ๋อเดือดพอดีด้วย
ค่ะเดือดพอดี
เออครับ
ตอนนี้เราก็เติม
แล้วก็ค่อยๆเติม
ต้องเติมน้
น้ำ
น้ำค่ะ เติมน้ำไปสักเท่าไหร่ดีคะ
ก็ให้ท่วมไก่ไปเลยค่ะแล้วตอนนี้เราก็ปิดยาวไปเลย
เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วเนาะ แล้วเราค่อยไปทำน้ำยำเอ๊ะเขาเรียกว่าน้ำปรุ
ค่ะ เครื่อง
ำ
ง
ปรุง
น้ำปรุงครับผม
ทีหลัง
เดี๋ยวเราจะต้องใส่พวกมันฝรั่งหอมใหญ่เครื่องเทศอีกอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้น้องเพลง
ไปเคี่ยวไก่ไปก่อน
จ้ะปิดเคี่ยวไก่ไปก่อน
ปิดเลยค่ะ
ตุ๋นให้นิ่มเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะแล้วเรามาเตรียม
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุง
ครับผม
พวกผัก
ค่ะ
ค่ะ
ก็มี
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ครับเดี๋ยวเราหั่นเลยใช่ไหมครับ
จ้ะเราจะผ่ากลางหัวนะคะ หลักผ่า เป็นคำอะค่ะ
ชิ้นพอคำนะครับ
ใหญ่ๆมาก จ้ะ เอาแค่นี้ก็พอเนาะ
ครับผม
จ้ะ
มะเขือเทศนะครับ
ก็มะเขือเทศเราจะเอาหัวออกนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ ก็ ประมาณ2 หัวก็ได้ค่ะ
ครับผม
แต่เราจะเคี่ยวไปมันจะจนมันนิ่มไหมคะ
จ้ะ เดี๋ยวถ้าเราลงเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งลงก่อนค่ะตอนนี้เราเอา
เราค่อยเอา
อ๋อ
ฝรั่งลงคู่กับไข่ก็ได้เพราะว่ามันฝรั่งนี่มันจะแข็ง
ช้าสุก
ครับ
ใช่
ช้าใช่
จ้ะ
อืม
ไหม
อย่างนั้นเราจะ
เราเอาหอมหัดมัน
หั่นหอมใหญ่
หอมใหญ่
เอามันฝรั่ง
นะ
ก่อนไหมคะ
ลงก่อนดีกว่า
มันฝรั่ง
จ้ะ
ลงเลยนะคะ
จ้ะ
มาเปิดฝาให้ครับ
จะได้เคี่ยวคู่ไปกับไก่อะค่ะ
แต่เราห้ามคนใช่ไหมครับ
ก็ เขี่ยให้มันให้นะคะ
ให้มันลงไปในน้ำ
ให้มันจมลงไปในน้ำร้อน
ค่ะ
เราก็ปิดฝาไว้เลยเคี่ยวคู่ไปกับไก่
เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้เราจะมาหั่น หอมใหญ่นะคะ
ครับ
ค่ะ
หั่นหอมใหญ่หั่นหัวออกไปก่อน หั่นเป็นแว่นๆนะคะ
ที่ร้านพี่นินขายอะไรบ้างครับ
จ้า พี่นินก็มีข้าวหมกไก่ แล้วก็ ที่นินไข่ที่ร้านครบนะคะมีข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ข้าวเนื้อแดงแล้วก็ ซุปไก่ซุปเนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
เนื้อย่าง
ค่ะ
แล้วก็ยำสลัด
เยอะมากเลย ยำสลัด
เราต้อง
ใส่ถ้วยก่อนแล้วกันนะ
รอใส่ถ้วยไว้ก่อน
ครับ
ใส่รวมก็ได้ค่ะนี่ค่ะรวมกันได้
รวมกันเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมามีน้ำมะนาว
ครับ
พริกขี้หนู แล้วก็เกลือนะคะ
เริ่มปรุงเลย
จ้ะเราจะใส่น้ำมะนาวประมาณ2 ช้อน
2 ช้อนโต๊ะค่ะ
โต๊ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ เกลือ
เกลือ
1 ช้อนเหรอคะ
1 ช้อนชาค่ะ
ค่ะ
แล้วพริกขี้หนู
พริกขี้หนูเราต้องซอยไหมคะ
จ้ะเราจะมาซอยบางคนจะตำก็ได้นะคะหรือจะซอยเป็น
แล้วแต่
ค่ะ
สะดวกเนาะ
จ้ะ เราจะมาซอยอย่างนี้ก็ได้
รสชาติจะไม่เผ็ด เกินความเป็นซุปเหรอครับ
ซุปก็ต้องมีออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆค่ะ
ซุปต้องเผ็ดๆนิดนึง
อืม
เนี่ยค่ะ หรือว่าเราจะทำถ้าเราสมมติเราทำเยอะๆเราจะผสมวิธีเดียวก็ได้ค่ะแล้วเราก็ใช้ตักเอา
ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนี้มาดูเดือดยังคะ ใกล้ยัง
อ๋อเดือดแล้วค่ะ
เดือดแล้ว ตอนนี้ซุปเดือดแล้ว ค่ะ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ออกมาสีสวย
ครับ
ที่นี่จะใส่
ซอสมะเขือเทศด้วย
ซอสมะเขือเทศเติมไปนิดนึง
ครับผม
ประมาณ
2 ช้อน
ช้อนโต๊ะ
2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะนะคะ
จ้ะ
น่าทานไหมครับคุณเพลง
หิวแล้ว
<laughs> หิวมากครับ
นี่ค่ะ แล้วก็ปิดรอจนกว่า
ทีนี้เราก็ปิดเคี่ยวทิ้งไว้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้มะเขือเทศหอมใหญ่ คือไม่ต้องสุกมากนะคะให้มันออกเป็นชิ้นๆสวยๆ
ค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนเดือดปุดๆแล้วค่ะป้า
ร้อนอีกไว้นะ
เปิดดูเลยนะคะ
จ้ะเดี๋ยวต้องเปิดดูโอ้ย
โอ้โหเดือดจริงๆครับ
แล้ว
เดี๋ยว
เบานิดนึงนะคะ
ต้องไปลีหน่อยเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่นี้ไว้ที่ก้นถ้วยก่อนนะครับ
จ้ะ เครื่องชุดน้ำปรุงเราปรุงไว้อะค่ะ
ใส่น้ำปรุงของเรา
ใส่ที่ก้นถ้วยเลย
ค่ะ
จ้ะ
ตักเลยนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะตักขึ้นมานะคะ
โอ้โหสีสันน่ารับประทานมาก
สวยไหม
สวยมากค่ะ
ไม่มีมันฝรั่งเลยนะคะ
มันฝรั่งมะเขือเทศหอมใหญ่สีสันครบเลย
หอมใหญ่ จ้ะ
ถ้าทานกับข้าวหมกไก่ก็คงเพิ่มความอร่อยให้มากขึ้นเลยนะครับเนี่ย
โห ยอดเลยค่ะ จ้ะ
คือบางทีเราทานเครื่องเทศเยอะมันคอแห้งเนาะถ้ามีซุปด้วยนี่แบบ
ครับ
มันจะแก้เลี่ยนได้ค่ะทำซุปมันจะออกเปรี้ยวๆ
แก้เลี่ยนได้ อืม
ค่ะ ตอนนี้เราก็
แต่งหน้านิดนึงนะครับ
จะ เอาหอมเจียวนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ค่ะ
ล่วง แล้วก็ ผักชีนะคะแต่งเอาให้สวยๆ
ครับ ผักชีใหญ่
ขึ้นช่าย
ครับ
ผักชีขึ้นช่ายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะออกมา
สำเร็จแล้วครับซุปไก่ครับ
สำเร็จแล้วค่ะ